สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักค่ะนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มาค่ะ อาหารจานเดียวค่ะ บ่อยากกินอีหยัง <laughs> ยายติ๋วอยากกินข้าวคั่วไข่ค่ะ มา ข้าวผัดไข่เนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วไข่ เพราะว่าแม่ติ๋วบ่ใส่อันนั้นน้ำมันหลายจ้ะ โอ้ ลืมจ้ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลืมยาค่ะ ลืมขนม <laughs> ขนมลดความสวยค่ะ มาค่ะ มากินนำยายเด้อ ขนมลดความสวย เอียงทางนี้ เพราะว่าหลังบ้านแดดส่องค่ะ นู่นนะคะ มันเหลื่อมจ้ะ มันเหลื่อม ยายติ๋วก็เลยเอามามุมนี่จ้ะ เนาะค่ะเนาะ โอเคบ่ <laughs> โอเคบ่ ว่าซั่นจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ ขนมบ่กินละ มากินข้าวคั่วไข่นำยายจ้ะ ยายบอกลูกสาวใส่หอมหัวใหญ่หลายๆ จ้ะ ยายอบสองตัว ปลาอันนี้ก็ปลานักเลงคุณย่าจ้ะ พอดีเหลือสองตัว
ยายเอามาให้ ยายทองวัน
จ้ะ ปลาร้าบองอีแม่ แซ่บ กินได้ทุกอย่างจ้ะ ที่ห้อยจ้ำนี่คือยายติ๋วจี่ข้าวเลยจ้ะ จี่ข้าวจี่ โอ้ เข้ากันขนาดเลย ขอบคุณอีแม่หลายๆ ขอบใจน้องเอ มาทัน อะไร ปลาร้ามาทันเหตุการณ์ ช่วงนี้อากาศร้อน อากาศหนาวๆ จั่งซี้ คือจี่ข้าวกินอย่างเดียวแซ่บจ้ะ จี่ข้าวจี่ทาไข่ นั่งจ้ำแจ่วบอง ปลาร้าบอง อีแม่นี่เห็นบ่จ๊ะ เมื่อคืนนี่ค่ะ อย่างแซ่บเลยค่ะ ปลาร้าบอง ปิ้งปลานักเลง จี่ข้าวกินกันเมื่อคืนนี้ แต่บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อค่ะ เตาถ่านก็เอามาไว้นี่ หน้าโต๊ะขายของ ดังไฟก็ดังง่ายๆ สมัยใหม่ เอาถ่านใส่เหล็กปิ้งไปจี่เตาแก๊สเลยมาใส่เตา ง่ายหลาย จี่ข้าวจี่ทาไข่ทาปลาร้าจ้ะ ปลาร้านัวแม่ติ๋ว แซ่บหลาย เนื้อปลาใหญ่ ปลาตัวใหญ่ บ่ จะไม่มีเกล็ดปลานะคะ บ่มีเกล็ดปลา บ่มีกระดูกจ้ะ แซ่บ หอมสมุนไพร ถ้ายายติ๋วกินยังบ่อิ่ม ทันตัดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ โทรศัพท์แม่ติ๋วอยากรวนอีกแล้วจ้ะ อยากถามหาช่าง แข้วบ่มีหักมักมักจ้ะ ปลานักเลง ไม่เค็มนะคะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณคุณย่านะคะ ฝากปลานักเลงอร่อยอร่อยมาให้แม่ติ๋วกิน ฝากช่องคุณย่าพาเพลินด้วยนะคะ ช่องใหญ่ๆ กว่าแม่ติ๋วอีกจ้า คุณย่าทำกับข้าวอาหารอร่อยนะคะ คุณย่าพาเพลินจ้ะ ข้าวคั่วไข่ผักนี่คือหอมหัวใหญ่เลยจ้ะ บอกให้ลูกใส่ให้แม่ครึ่งหัวเลยค่ะ คั่วเข้ากันเลยออกหวานๆจ้ะ หวานหอม หมูก็ไม่ใส่นะคะ ใส่แต่ไข่ ข้าวคั่วไข่ ยายก็จะกินเบิดนี่แหละจ้ะ มันจะยาวเนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดเม้นกดซับสไครบ์ให้แม่ติ๋วค่ะ ขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่านำจ้า บ๊ายบาย เลิฟๆทุกคนจ้า